สามปีครึ่งใช่ไหม
ครับ
สามปีสามปี
นี่มันสามปี
<clears throat> สามปีครึ่งครับ
นะพี่คำข้อมูลพี่ไม่ผิด หนึ่งอ่ะไปนะถ้าอย่างนั้นนะ
อ๋อ อันดับหนึ่งใช่
อ่ะนู่นนี่หาวันนี้คือวันแห่งความความภาคภูมิใจของเราแล้วตลอดเวลาสามปีครึ่งมาถึงวันนี้เป็นไงบ้างคะลูก
ครับ โอ้ก็ ใช้ชีวิตในรั้วมหาลัยได้เอ่อมาทั้งหมดประมาณสามปีครึ่งครับเพราะว่าเรียนเรียนจบสามปีครึ่งด้วย ก็แต่ว่าอาจจะไม่ได้ใช้เวลาในมหาลัยเยอะขนาดนั้นเพราะว่าโควิดโควิดด้วยครับก็แบบทำให้อาจจะไม่ได้ค่อยได้เข้ามอเท่าไหร่แต่ว่าเพื่อนๆก็ยังอยู่ด้วยกันมาจนถึงเรียนจบเลยครับอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเดียวกันมาเลย
แล้วนี่สามปีครึ่งนี่เราเรียนจบเกียรตินิยมมาเลยนะอันดับหนึ่งเลยนะเป็นไงบ้างกว่าจะได้วันอันนี้มา
ก็โหก็ลำบากเหมือนกันครับเหนื่อยเหมือนกันเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาครับถ้าอย่างช่วงปีหนึ่งกับปีสองเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยได้หนักขนาดนั้นครับก็จะทุ่มไปเรื่องเรียนเต็มๆเลยแต่ว่าพอเริ่มปีสองขึ้นปีสามแล้วก็ปีสี่เนี่ยผมเริ่มเริ่มมีเริ่มทำงานแล้วแล้วก็เรียนไปด้วยซึ่งช่วงปีสามปีสี่เนี่ยถือว่าหนัก
อ่า เริ่มทำงานเลย
หนักที่สุดสำหรับในสี่ปีแล้วแหละครับแล้วบวกกับเราต้องทำงานด้วยกว่าจะผ่านมาได้ก็ยากเหมือนกันครับ
ตอนนั้นเราโฟกัสยังไงเรื่องการเรียนเพราะว่ามันจะต้องนะเกียรตินิยมอ่ะมันไม่ได้มากันได้ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็พยายามทุ่มเรื่องเรียนให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้แหละครับแต่ว่าในขณะเดียวกันก็ ก็เราจะละเลยเรื่องงานก็ไม่ได้เพราะว่างานก็ไม่ได้มีแค่ผมคนเดียวครับมันเป็นสังคมของการทำงานแล้วครับเราก็ต้องโตขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งที่จะต้อง ควบคู่ระหว่างการเรียนกับการทำงานไปด้วยให้ได้ครับ
หลายคนค่อนข้างชื่นชมเพราะว่ามันค่อนข้างยากกับการเรียนไปด้วยทำงานไปด้วย
ขอบคุณ <laughs> มันก็ยากก็ยากจริงๆครับแต่ว่าจริงๆผมอะจะเอ่อ เรียนจบไม่ได้เลยถ้าเกิดว่ามีตัวคนเดียวครับจริงๆมีเพื่อนๆคอยช่วยเหลือด้วยเพราะว่าที่ผ่านมาผมอะ ก็มีงานทุกวันด้วยใช่ไหมครับแล้วก็ต้องเรียนด้วยแต่ว่าด้วยสถานการณ์ที่เราต้องเรียนออนไลน์อันนี้ก็ถือว่าเป็นโชคดีของผมจริงๆที่ทำให้แบบ บางทีเราสามารถคุยกับอาจารย์ได้ไงครับอาจารย์คอยผ่อนผันให้ว่า อาจจะไม่ต้องเข้ามาเรียนครบทุกครั้งก็ได้ลาได้ครับอาจารย์เข้าใจว่าเราก็ออกไปทำงานเนาะแต่ว่าที่สำคัญคือเราต้อง มีความรับผิดชอบกับการเรียนแล้วก็เรื่องการทำงานส่งแล้วก็การมาสอบหรือว่าการ present งานต่างๆให้ครบถ้วนให้แบบ ให้ดีเหมือนนิสิตคนอื่นๆครับ
สาขาที่เรียนจบคือสาขามนุษยศาสตร์
ภาษาจีนครับ
ภาษาจีนเป็นไงบ้างฮะการการเรียนจบคณะนี้ภาษานี้เราจะไปต่อยอดอะไรยังไงนู่นนี่
จริงๆก่อนที่จะเข้าวงการมาช่วงเอ่อประมาณช่วงม หกครับผม คิดไว้แล้วแหละวางแผนว่า อ่ะตั้งแต่ตอนนั้นเลยแล้วกันครับวางแผนว่าเราอยากจะขอทุนไปเรียนต่อปริญญาตรีปริญญาตรีที่ประเทศจีนด้วยซ้ำครับเพราะว่าอยากจะได้ไปใช้ชีวิตที่นู่นแล้วก็ได้ใช้ภาษาทุกๆวันเงี้ยครับแต่ว่าพอเราเริ่มเข้ามาสู่วงการบันเทิงเราก็คิดว่า
อ่า
อืมงั้นเรียนที่นี่ก็ได้แหละแต่ว่าก็เรียนภาษาจีนที่เราชอบเหมือนเดิมนี่แหละครับเราก็ทำงานแล้วก็เรียนไปด้วยจนตอน ที่ผ่านมาก็มีแอบคิดเหมือนกันว่าจริงๆอยากจะเรียนปริญญาโทด้วยครับอยากจะเรียนปริญญาโทต่อที่จีนเหมือนกัน แต่พอเราทำงานมาเรื่อยๆเราก็อืมเรื่องเรียนก็จริงๆปริญญาโทเรียนเมื่อไหร่ก็ได้เลยครับถึงแม้ว่าเราจะอายุเยอะกว่านี้เราก็ยังไปเรียนได้อยู่งั้นตอนนี้เรา ทำงานก่อนดีกว่าครับ
งั้นแสดงว่าเรื่องปริญญาโทต้องเบรกไว้ก่อนแหละช่วงนี้ทำงานก่อน
ช่วงนี้ก็เบรกไว้ก่อนดีกว่าครับแต่จริงๆก็แอบคิดเหมือนกันนะครับว่าวันหนึ่งถ้าเกิดสมมุติว่าเรา สมมุติผมแบบ ทำงานไปเรื่อยจน รู้สึกว่าโอเคเราอยากเรียนปริญญาโทแล้วเราก็อาจจะไปเรียนก็ได้ครับ
ถ้าเกิดเรียนต่อปริญญาโทอยากต่อสาขาอะไรไม่มี
ก็เกี่ยวกับภาษาจีนนี่แหละครับอาจจะอาจจะเรียนด้านภาษาจีนโดยเฉพาะเลยครับเพราะว่าชอบภาษาจีน
ก็เหมือนเดิม
ทุกวันนี้ก็ถือว่าต่อยอดไหมคะเพราะว่าเราเองก็ได้สื่อสารกับแฟนๆด้วย
รู้สึกว่าได้ใช้ครับได้ได้ใช้เหมือนกันครับ
จะเป็น
อืมตอนแรกๆคิดว่าอาจจะก็คิดเหมือนกันว่าเราเรียนจบภาษาจีนมาแล้วเรามาทำงานในวงการบันเทิงเนี่ยเราจะได้ใช้สิ่งที่เราเรียนมาหรือเปล่าครับแต่ทุกวันนี้ก็คือได้ใช้ได้ใช้เยอะ เหมือนเยอะพอสมควรเลยครับเพราะว่า inter fans ที่เป็นที่ใช้ภาษาจีนก็เยอะมากๆเลย
ครอบครัวว่าไงบ้าง fulfill ขนาดไหนพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ย
อุ๊ยคุณพ่อคุณแม่ก็แบบปลาบปลื้ม <laughs> ภูมิใจมากๆเลยครับพวกพวกท่านมักจะบอกว่า แบบภูมิใจมากๆเลยที่เราเรียนจบแล้ววันนี้เรามีงานทำที่ดีแล้วด้วยครับ
เขามีของขวัญอะไรให้ไหม
เขาเพิ่งบอกเมื่อเช้าเลยครับว่าเรามีเยอะแล้วเขา <laughs> เขาไม่ให้ละกัน
เซอร์ไพรส์เลย
เรามีเยอะแล้วเขาไม่ต้องให้เขาไม่ต้องให้ก็คงไม่เป็นไรแต่ว่าจริงๆผมก็ไม่ไม่ได้ต้องการของขวัญอะไรจากคุณพ่อคุณแม่หรอกครับแค่แบบ
อืม อืม อืม
ได้มีเวลาด้วยกันอยู่ที่บ้านอย่างเงี้ยเราก็มีความสุขแล้วครับ
ของขวัญให้ตัวเองล่ะคิดบ้างไหมว่าตัวเองอยากได้อะไรสักชิ้นหนึ่งในชีวิตเรียนจบแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ของผมเหรอครับตอนนี้ก็ ยัง ช่วงนี้ไม่ค่อยได้อยากซื้ออะไรเท่าไหร่ครับมีอย่างหนึ่งที่เก็บเงินอยู่คือซื้อบ้านครับ <laughs> ซื้อบ้านใหม่อยู่ครับ
อันนี้ก็อยากเป็นบ้านของตัวเอง
อ๋อให้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ด้วยครับ
แม่เป็นบ้านของครอบครัวบ้านหลังใหม่
ใช่ครับ
อะอย่างวันนี้
เป็นบ้านหลังใหม่
ไม่ดูแฟนแฟน วันนี้วันนี้โปรเจกต์ที่แฟนคลับทำให้ทั้งหมดเป็นยังไงครับวันนี้
โอ้เมื่อกี้เดินออกไปดูมาแล้วครับก็แบบเยอะมากๆเลยแฟนๆแบบ เหมือนผมมาดีใจมากๆเลยที่วันนี้เป็นวันที่แบบ เออเป็นวันรับปริญญาของผม ก็มีแฟนๆหลายคนเลยที่ไม่เคยเจอผมมาก่อนแล้วก็ได้มาเจอผมวันนี้เป็นครั้งแรกบางคนก็แบบมาจากต่างจังหวัดเลยอย่างเงี้ยเรารู้สึกขอบคุณพวกเขามากๆเลยที่ มาถึงที่นี่เลยครับแม้ว่าจะไกลมากๆก็ตามแล้วก็มีแบบซุ้มดอกไม้เงินมีของขวัญมาให้เยอะแยะมากๆเลยครับก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนเลยแล้วก็ขอบคุณ inter fans ด้วยครับที่บินมาหาเยอะมากๆเลยเมื่อกี้เดินไปก็มี inter fan ชาวจีนทักทายกันเยอะเลยครับ
รู้ไหมมูลค่าทีมงานแอบกระซิบพี่มาว่ามูลค่าเกือบห้าล้านสำหรับวันนี้
ยังยังไม่รู้มูลค่าเลยครับ
<laughs> ดูแล้วเซอร์ไพรส์ไหมฮะ
ก็ก็เยอะโอ้เยอะเยอะมากๆเลยครับผมจะเก็บเงินนี้แหละเอาไปซื้อบ้านครับ <laughs> ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับที่แบบโอ้ยมีของขวัญวันรับปริญญาวันนี้จริงๆวันรับปริญญาของผมอาจจะมีแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวในชีวิตด้วยซ้ำครับใช่ก็ดีใจที่ทุกคนมา congratulations ในวันนี้ครับ
หลังจากนี้เรื่องการทำงานตอนนี้คือจะร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มที่แล้วไม่ต้องห่วงเรื่องเรียนแล้ว
ก็จริงๆไม่ต้องห่วงมาสักพักนึงแล้วครับเพราะว่าผมจบสามปีครึ่งด้วยครับจริงๆเหมือนเรียนจบตั้งแต่ช่วงต้นปีแล้วครับแต่ว่าแค่ยังไม่ได้รับปริญญาเท่านั้นเองครับ
อืม เฮียล่ะเฮียล่ะ อ่า
ตอนนี้ก็เข้าสู่วัยทำงานเต็มตัวแล้วครับแต่ว่ายังเด็กอยู่ครับยังไม่เป็นผู้ใหญ่ได้ไหม
หลายคนหลายคนลุ้นว่าเฮียจะให้ของขวัญอะไร
ผมก็ลุ้นอยู่ครับว่าเฮียจะ สรรหาอะไรมาให้ผม
อ่า <laughs> สรรหา
เพราะว่าที่ผ่านมาเฮียก็แบบมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ตลอดเลยครับก็ไม่รู้ว่า เฮียไปเอาไอเดียที่จะ หาของขวัญอันนู้นอันนี้ที่มันแบบคอยเซอร์ไพรส์เราทุกรอบเลยมาได้จากไหนครับ
วันนี้เฮียบอกไหมคะว่าจะมา
ลุ้นเออเฮีย ว่าจะมา
เฮียเฮียบอกว่าจะมาครับแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้บอกว่าจะมากี่โมงเพราะผมก็ไม่ได้ถามด้วยครับเพราะว่า เผื่อแบบเฮียอาจจะอยากแอบมาหรือเปล่าตอนไหนเราก็เลยไม่ถามละกันเขาอยาก
อ่า
เราลุ้นหนักอะไร
มาตอนไหนก็เดี๋ยวเขาก็มาครับ
เออลุ้นหนักไหมเออว่าว่าเสีย ยังไงทำอะไรเซอร์ไพรส์เราอะไรอย่างเงี้ย
ก็คิดอยู่ครับว่าวันนี้เขาจะมาไม้ไหนครับเพราะว่าที่ผ่านมาเขาไม่เคยมาแบบปกติเลยเขาต้องมีอะไรตลอดแต่ว่าจริงๆวันนี้
อ่า
ถึงเขามาแบบปกติจะแบบไม่มีอะไรเลยแล้วก็ ก็ไม่ไม่ได้อะไรอยู่แล้วครับแค่เขามาเราก็แบบดีใจ
ตกโทรมาเลย
<chuckles>